สวัสดีค่ะสวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันนี้ไม่ลืมค่ะ ไม่ลืมเปิดไมค์ <laughs> แปดโมงโอ้เก้าโมง เหลือเชื่อนะว่าเก้าโมงโอ้โหอากาศยังหนาวจิ๊บเลยเลยนะคะนะ คุณสุใส่เสื้อ ของคุณวันเพ็ญเรียบร้อยเมื่อเช้านี้เจ็บอีกหน่อยนึง เจ็บอีกหน่อยนึงเข้าไปนะคะเข้าไปอีกหน่อยนึงอีกรอบหนึ่งว่างั้นเถอะนะอีกรอบหนึ่งเล่นเอาชั่วโมงเหมือนกันนะคะนะคุณสุก็ ทำให้คอเล็กแล้วก็โอ้ใส่สบายมากเลยค่ะ <laughs> แต่อากาศหนาวไปหน่อยนะ เมื่อเช้าสิบเจ็ดองศานะคะเจ็ดองศาตอนนี้น่าจะ อุ่นขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามีแดดแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวดูว่ากี่องศานะคะ ยี่สิบสององศาค่ะตอนนี้นะคะ อากาศเย็นสบายแล้วค่ะนะคะ <laughs> เหมาะกับจะใส่ผ้าถุงแล้วนะใส่ผ้าถุงอะไรก็อยู่ได้สบายเลยตอนนี้นะคะนะคุณสุใส่ผ้าถุงนะคะ ก็แพรวากาฬสินธุ์นะคะลายมัดหมี่นะคะเนาะตัวเก่าของสุเองนี่แหละ <laughs> สีกะปิอมม่วงนะคะก็เรียกเทาอมม่วงนะคะตัวนี้เขาเรียกเทาอมม่วงเนาะอันนี้เขาเรียกม่วงอมเทา <laughs> อันนี้ม่วงอมพูนุชนะเมื่อกี้เมื่อเช้าพี่บัวผันมานะคะก็ซื้อไปผืนหนึ่งรู้สึกว่ารีบซื้อนะเพราะว่าวันนี้ลด <laughs> วันนี้ลดก็รีบซื้อเลย <laughs> ซื้อผืนหนึ่งติดไว้บอกว่าติดไว้ก่อนนะน้องผมไม่เป็นไรเอาไปเลย <laughs> เพราะไงก็ถักเสื้อสุวรายแล้วเมื่อเช้าจ่ายไปห้าร้อยค่าแก้เสื้อนะคะเสื้อของพี่ธิดานะคะแจ้โอ้แจ้บอกว่านะถักใหม่ง่ายกว่านะต่อไปพี่ไม่รับแก้แล้วนะ <laughs> โอ้ก็ปวดหัวมากห้าวันเต็มๆนะคะห้าวันเต็มๆในการถ้าถ้ารวมกับตอนแรกสองวันก็เป็นเจ็ดวันนะเจ็ดวันเต็มๆในการแก้เสื้อนะคะปรากฏว่า เสื้อมันผิดตั้งแต่เข้าแขนนะคือแบบว่าเขารีบเข้าโดยที่ ดอกมันยังไม่ครบตอนนี้ก็สวยแล้วตอนนี้สุก็เลยให้เขาไปเอาคอออกแถวหนึ่งเพื่อจะทำคอฟางสุลืมเมื่อคืนจะโทรแล้วนะคะถ้าโทรเมื่อคืนเจ๊ก็ไม่ต้องเสียเวลาเจ๊ก็ปลดออกให้ใช่ไหมคะโอ้ อ่าประมาณทุ่มฝ่าจะโทรแล้วใจนี่เซนส์นี่มันมีจริงๆนะคะถ้าโทรคือมันจบนะความที่เราเกรงใจเขาว่าเป็นเวลาคืนเราไปก็โทรไปก็เหมือนไปจี้พี่เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสื้อตัวนี้ยาวยี่สิบสองนะคะ <laughs> ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองของคนวันเพ็ญนะสวยตามท้องเรื่องเลยนะคะสุดเจ็บคอทั้งวันนะคะเนี่ย เจ็บตั้งแต่เมื่อวานแล้วถึงถึงถึงเช้าอีกวันหนึ่งนะคะนะเรียบร้อยนะเรียบร้อยเนาะของคุณสุอ่ะตอนนี้มาดูของคุณสุแล้วข้อของคุณวันเพ็ญตัวหนึ่งดอกกระเจี๊ยบสีเบจใส่ถุงเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้จะซักปรับผ้านุ่มอ่านะคะปรับผ้านุ่มแล้วก็ตากแดดเพราะคุณสุเพิ่งสอยซับเมื่อเช้าวันนี้เองนะคะ ของคุณสุก็เสร็จวันนี้นะคะเสร็จวันนี้ถ้าเสร็จวันนี้ก็จะ ส่งพรุ่งนี้ทั้งหมดนะคะสามตัวนะคะของสุยิ่งสวยเลย สวยมาก สวยมากอยากได้อีกแล้วนะคะสวยเห็นไหมคะ ดอกนางจะเรียงสวยเลยเวลาเข้าตัวนี้นางจะสวยมากเข้าแขนยิ่งสวยนะคะอ่าตรงแจกันนะคะเห็นไหมชายเขาก็สวยเลยเดี๋ยวชายก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะลงมาอีกสองดอกนะคะอีกสองดอกคือดอกที่สี่กำลังจะลงไปแก้แล้วนะคะคือดอกที่สี่ลงลงไปหน่อยละดอกที่ห้าจบเลยนะคะนะนางก็จะ สวยเห็นไหมคะโอ้สวยจริงๆนะคะของคุณนันเพชรเนาะเรียบร้อยครบสามตัวนะคะจากนี้คุณสุก็จะขึ้นของพี่ลัคนานะคะสีอ่าแจกันดอกไม้เอารอชมแล้วก็ของพี่สายสุรีดอกพิกุลจบ <laughs> เรียบร้อยนะคะตอนนี้คุณสุก็ดีใจว่าผลงานเสร็จเป็นตามลำดับแล้วนะคะนะ อันนี้ของจันมลีนะคะของจันมลีนะตอนนี้คุณสุปล่อยที่สองพันห้านะคะสองพันห้าเนาะโอเคแล้วใครจะรับก็รีบรับเลยนะคะสองพันอ่า อ่าอกสามห้าสามหกนะคะยาวยี่สิบสองนะคะแขนสิบแปดนะคะสวยนะคะ ใส่แล้วสวยเถอะนะคะนะ อ่าของพี่เพนสีอ่ามหาชัยนะคะ พี่แดงขึ้นเรียบร้อยให้แล้วขึ้นขอแล้วนะต้องต้องต้องขอโทษนะคะสุดรับผิดชอบเอง <laughs> ต้องขอโทษแต่แต่พอคุยกันแล้วก็โอ้ถูกคอกันก็บอกว่าโอ้ถูกไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ไม่ได้นะเออถ้าเราผิดก็คือเราผิดนะเนาะเออเราต้องรับผิดชอบนะคะก็บอกพี่แดงว่า drop เลย drop งานอื่นเลยขึ้นงานนี้ <laughs> รีบ drop เลยว่าขึ้นเลย <laughs> ขึ้นเลยนะคะก็จะเสร็จเดือนธันวานะคะอ่าวันนี้วันสุดวัน สิ้นเดือนของพฤศจิกายนนะวันที่สามสิบนะคะเรียบร้อยนะสิ้นเดือนเรียบร้อยพรุ่งนี้ได้ฉีกปฏิทิน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลืมอีกนะเออนะคะนะ โอเคตอนนี้เราก็ มาดูว่าคุณสุจะ ขายอะไรนะคะ <laughs> ส่วนเสื้อสีน้ำตาลลาย อ่าสุจะให้พี่อ่า บัวพันธ์ถัก ลายนี้ขึ้นมานะคะเป็นเสื้อคุณสุเองตัวหนึ่งนะคะเขาเรียกดอกบะหลีนะคะดอกบะหลีนะคะนะแต่ถ้าตัวเล็กคุณสุใส่ก็คุณสุชอบสีน้ำตาลตอนนี้มันคือมันอกสามเก้าไงคะสามเก้าสี่สิบซึ่งซึ่งซึ่งคุณสุใส่ไม่ได้ค่ะแต่แต่คุณสุลองสวมแล้วก็ดูสวยดีนะคะถ้าคนไหนจะรับนะคะคุณสุปล่อยที่สองพันบาทนะคะ นะสองพันบาทนะคะคนไหนจะรับเนาะ นะคะสีเราใส่ได้จนแก่เลยนะคะตัวนี้เป็นไหมเส้นเล็กไหมไหมสิบแปดนะคะ สิบแปดผอมนะคะโอเค นะคุยกันเลย <laughs> วันนี้น้องชายมาจากกรุงเทพ <laughs> มาตั้งแต่ตีสี่ <laughs> เมาส์มอยกันนะคุยกันก็ให้นอนด้วยนี่แหละนอนตรงนั้นเราก็คุยเรื่องนู่นเรื่องนี่นะนะนะ น้องน้องชายคนเล็กค่ะสมชายแสนสุธานะคะอายุประมาณสี่สิบเก้าปีเป็นน้องคนเล็กสุดล่าสุดที่คุณสุออกโรงเรียนเพื่อเลี้ยงคนนี้นะคะ <laughs> เขาก็น่ารักดีนะคือก็น่ารักตามน้องตามภาษาเขาก็จะเป็นคนพูดดังผงผางอะไรเงี้ยนะคะก็ตามภาษาน้องคืออายุเท่าไหร่เขาก็คือน้องเรานะคะ ก็คือหำน้อยเหมือนเดิมมาขำน้อยมาขำน้อยคนอีสานก็เรียกมาขำน้อยนะคะนะอ่าคือเป็นน้องก็คือน้องอยู่ดีนะคะเป็นน้องชายคุณสุคนหนึ่งขับสกายแลบนะคะสมพรแสนสุธานะคะ ที่มาหวัดดีคุณสุเจ้หวัดดีเจ้หวัดดีให้หวัดดีเจ้ทุกวันนะคะผมชายเขามาว่าเจ้หวัดดี <laughs> เขาก็มากอดเจ้กอดเจ้นะคะเขาก็รักเราระดับหนึ่งนะคะ โอเคคุณสุจะขายนะคะวันนี้คือลดลายนี้เลยนะคะลดทั้งหมดเหลือไม่เยอะนะคะนะเหลือไม่เยอะนะใครทันได้อาจจะเหลือสีละสองบ้างหนึ่งบ้างสามบ้างสี่บ้างห้าบ้างนะคะนะอาจจะไม่ครบแบบเยอะนะคะนะเพราะว่า ผืนใหม่ที่คุณสุสั่งตัดนะคะลายนี้สีนี้นะคะ แดงเม็ดมะขามดำนี่จะมาเดือนหน้านะคะธันวากำลังตัดนะคะไม่ต้องห่วงนะกำลังตัดรู้สั่งยี่สิบผืนมาให้นางลำนะคะกำลังตัดอยู่นะคะ <laughs> ผ้าถุงจะมาธันวาเนี่ยเยอะเลยนะคะผ้าถุงใหม่เพื่อจะเตรียมอ่า อ่าปีใหม่ขายปีใหม่ก็คือพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้ก็คือปีใหม่เดือนใหม่แล้วเดือนธันวานะคะนะเพราะว่าจิกามีสามสิบวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งแล้วนะคะนะ <laughs> วันวันที่หนึ่งวันโชคดีคนหลายคนอันนี้คือนางพญานะคะดำแดงเม็ดมะขามนะคะตัวนี้นะคะแพรวากาฬสินธุ์ลายมัดหมี่นะลายสกลนครนะลายบันไดสวรรค์นะคะวันนี้คุณสุจะมาลดราคานะคะนะอ่าส่วนสีดำคุณสุสั่งมาแล้วยี่สิบผืนสำหรับให้นางหลำกำลังเย็บอยู่นะคะรอธันวานะคะรอธันวานะคะของมาอยู่นะออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้วคือโรงงานเวลาเล็บ เวลาช่างเย็บช่างเย็บเขาก็ไม่ได้เยอะนะคะก็ก็แล้วออเดอร์ช่วงปีใหม่มันเยอะนะคะก็เลยเยอะไปหมดเลย <laughs> งานมันเยอะนะคะเนาะเข้าใจเนาะเอองานเยอะนะคะ โอเคค่ะนะคะตัวนี้คุณสุขายวันนี้นะคะเป็นผ้าถุงใหม่เลยนะคะนะเม็ดมะขามค่ะนะคะสีนางพญาของคุณสุเองนะคะสีดำหัวแดงนะคะคุณสุมีอยู่ห้าผืนนะคะนะโอเคเดี๋ยวคุณสุไปคุยกับช่างไอ้เนี่ยครับผมครับครับนะคะเดี๋ยวคุณสุมานะคะ อ่ะต่อ <laughs> พอดีแจ๊ดมาแจ๊ดมาส่งโอเคค่ะตัวนี้นะคะ สีนางพญาคุณสุค่ะ แดงเม็ดมะขามดำแดงเม็ดมะขามนะคะแพรวากาฬสินธุ์ลายมัดหมี่นะคะบันไดสวรรค์นะคะวันนี้คุณสุลดราคานะคะนะลดราคาเพื่อว่าล็อตใหม่จะมาเดือนหน้านะคะของใหม่จะมา <laughs> สองร้อยบาทค่ะนะคะแต่พี่ประพันธ์ก็ประเดิมคุณสุไปแล้วสองผืน <laughs> ก็มีคนประเดิมนะคะ สีแดงค่ะนะคะ อ่าสีแดงค่ะ ตัวนี้ฟ้าค่ะนะคะ บันไดสวรรค์เนาะ แพรวากาฬสินธุ์ค่ะเนื้อเนื้อฝ้ายนะคะนะนะ อัดผ้าเกาเรียบร้อยค่ะนะคะเย็บเรียบร้อยนะคะ วันนี้คุณสุลดลายเดียวนะคะลายนี้ลายเดียวเลยนะคะ สุจะลดอยู่สามวันนะคะ จองจองหน้าจอได้เลยสามวันค่ะสองร้อยบาทค่ะนะคะ อาจจะเหลือสีไม่เยอะนะคะ น้ำเงินค่ะนะคะ น้ำเงินชมพูนะคะ ตัวไหน <laughs> น้ำเงินนะคะ สิ้นสวยมากนะคะเวลาใส่ก็เด่นขึ้นนะเหมือนคุณสุใส่นะคะคุณสุนี่ตัดเลยนะคะคุณสุเอาไปตัดเลยค่ะแต่คุณสุยังไม่ซักนะคะ <laughs> ตัดแล้วยังไม่ซักค่ะสองร้อยบาทค่ะรีบใครทันใครได้เนาะวันนี้เนาะเป็นราคาลดพิเศษเลยนะคะนะ สีนางพญาคุณสุค่ะนะคะ หัวคามค่ะหัวคามแต่ตัวนี้เป็นน้ำตาลแดงค่ะนะคะนะคะเป็นน้ำตาลแดงนะคะลายมัดหมี่สกลนครนะคะแต่เป็นแพรวากาฬสินธุ์นะคะตัดเย็บเรียบร้อยอัดผ้ากาวเรียบร้อยนะใส่ได้เลยนะคะนะถ้าไม่ใส่ก็เอาไปตัดได้เลยนะคะเอาไปตัดได้เลยช่างเขาก็จะลดให้เอาตัดกับคุณสุก็ได้นะคะถ้าตัดคุณสุคุณสุคิดแค่ตัดป้ายแบบคุณสุก็สามร้อยห้าสิบบาทเพราะว่าเราเราเราอัดผ้ากาวแล้วเขาเลยลดให้ห้าสิบบาทถ้าตัดแบบตะขอสวมก็สามร้อยบาทถ้าตัดแบบกระดุมสามเม็ดก็สามร้อยบาทนะคะ <laughs> รับรองสวยแน่นอนนะคะนะสวยแน่นอนใส่สบายสบายนะคะชิวๆได้เลยนะคะสองร้อยบาทนะคะ ตัวนี้ค่ะ สีนี้ <laughs> พี่เบอร์พันเห็นบอกว่าอุ้ยผ้าถุงอะไรสวยขนาดนี้ <laughs> อุ้ยก็ขายตั้งนานแล้วนะคะนะ เทาชมพูโนตค่ะนะคะตัวนี้สวยนะคะรับรองนะคะสวยแน่นอนนะคะสีสลับกันกับคุณสุเห็นไหมคะ ตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ ตัวเทาอยู่ตรงโน้น <laughs> อันนี้เทาชมพูโนตค่ะนะคะงามเลยตัวนี้ตัวนี้งามนะคะตัวนี้น่าแตะต้องนะคะตัวนี้น่าแตะต้องเนาะ และตัวนางพญานะคะสีไผ่อะเหลืองไผ่น้ำตาลนะคะ สีนี้นะคะใครใครได้ตัดถ้าคุณสุตัดคุณสุก็จะตัดสีนี้นะคะต่อไป นี่ค่ะ ตัวนี้ตัดออกมาสวยค่ะตัวนี้สวยจริงๆนะคะเข้ารูปนี่สวยเลยนะคะเพราะเขาเขามี เขามีตรงนี้แล้วมีเอวมีอะไรนะตัดเป็นหางปลาก็สวยนะคะนะรับรองสวยแน่นอนค่ะนะคะนะโอเคสองร้อยบาทรีบซื้อเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะไม่มีละ โรงงานก็หมดแล้วค่ะนะคะ สวยนะคะ สองร้อยบาทค่ะ สีคุณสุใส่ค่ะนะคะ สีคุณสุใส่ เทาชมพูโนตค่ะเทากะปิ ชมพูอมกะปินิดๆนะคะตัวนี้เทานะคะ ตัวเดียวกันกับคุณสุใส่ <laughs> แล้วจะทับทำไมตัวเดียวกันค่ะนะคะ ตัวเดียวกันเนาะตัวเดียวกันนะคะ ใครอยากตัดมันคุณสุก็สั่งได้เลยนะคะ นะ สองร้อยบาทค่ะ ตัวในหุ่นค่ะ โอ้ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ งงๆ โอเค อันนี้เป็นตีนชมพูนี่เป็นตีนแดงนะคะ แต่เป็นน้ำเงินเหมือนกันนะคะ อันนี้ตีนแดงค่ะ ตีนแดงหัวแดงนะคะ กลางเป็นน้ำเงินนะคะนะ สุใส่ได้ทุกสีเลยค่ะวันนี้เพราะคุณสุเตรียมมาใส่กับผ้าถุงเลยเสื้อ เสื้อสีงานนี่ใส่ได้ทุกถุงเลยนะคะ ใส่ทุกสีได้เลยนะคะ อ่ะ สีงาค่ะ เสื้อ กาสลองนะคะ กาสลอง สีเดียวกันกับในหุ่นนะคะ ฟ้าน้ำทะเลค่ะนะคะ ฟ้าน้ำทะเลนะคะ อันนี้เป็นชมพูอมม่วงนะคะ ฟ้าน้ำทะเลนะคะ บันไดสวรรค์เนาะ โอเค <laughs> ลายมัดหมี่สกลนครนะคะนะคะแต่เป็นเพวากาฬสินธุ์นะคะ เป็นผ้าถุงกาฬสินธุ์เนาะเอามา สวยไหมคะ สวยเนาะ <laughs> สุก็ใส่ได้ทุกสีเห็นไหมคะ ใส่ได้ทุกสีเลยนะคะ สองร้อยบาทค่ะนะคะ ใครทันใครได้นะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ อันนี้สีเดียวกันกับคุณสุขค่ะ สุก็หยิบมั่วๆนะ ด้วยเหตุและปัจจัยค่ะ เมื่อวานนี้ขายน้ำไหลขิด เหลืออยู่ผืน <laughs> ขายสองสีสีม่วงกับสีอะไรคะเมื่อวานเนี่ย ลืม ลืมอันนี้ผืนหนึ่งนะคะ เหลืออยู่ผืนหนึ่งนะคะ น้ำไหลขิดน่านนะคะนะเหลืออยู่ผืนหนึ่งนะ คนไหนอยากได้ก็บอก <laughs> น้ำไหล โอ้ย เหลืออยู่ผืนหนึ่งนะคะ โอเค จบนะคะ สองร้อยบาทหมดทุกผืน วันนี้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะคะ พรุ่งนี้คุณสุจะว่าด้วยลายไทยนะคุณสุลดทั้งหมดสามวันนะคะ สามวันติดกัน ถ้าคันไหนจะซื้อรถก็รีบซื้อสามวันนี้ได้เลยนะคะนะคุณสุมีแค่นี้นะคะนะหมดแล้วเพราะว่าล็อตใหม่คุณสุจะมาเดือนธันวานะคะ รอชมรอเอฟผ้าถุงใหม่นะคะ ลายใหม่ผ้าถุงใหม่ยังไม่ขายที่ไหนเลยกำลังสั่งตัดเลือกผ้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกผ้าเสร็จแล้วก็เข้าโรงงานเข้าโรงงานตัดเย็บอยู่นะคะนะก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะคะนะก็รอแป๊บหนึ่ง <laughs> ค่ะประมาณสักอ่า สิบวันนะคะสิบกว่าวันก็จะน่าจะคลอดผ้าถุงใหม่มาเรียบร้อยนะคะคุณสุเลยต้องโละอันเก่าให้หมดไปเลยนะคะ เพื่อเพราะว่าบ้านมีแค่นี้ถ้าไม่โละนะคะ มันเต็มไม่มีที่ไว้อะค่ะ ถ้าตีคืนเขาเยอะไปก็เกรงใจโรงงานนะคะ แต่ที่จริงคืนเขาได้นะ แต่คุณสุก็คืนสิบผืนยี่สิบผืนประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้คืนเขาเยอะนะคะ เพราะว่าก็เกรงใจ โรงงานเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณสุก็จะขายลดราคานะคะ ลดราคาไปเลยอะไรเงี้ย ก็ดีกว่าไปคืนเขานะคะ เกรงใจเขานะคะ ก็ใจเขาใจเราเนาะ โอเค เดี๋ยวอ่า ขายพรุ่งนี้จะอีกลายหนึ่งเป็นลายไทยก็บลืนนี้อีกลายหนึ่งจบเลยนะคะนะ ใครทันใครได้นะผืนละสองร้อยนี่โหไม่มีใครขายเนาะ ไม่มีใครขายนะ ทั้งทั้งทั้งผ้านะคะทั้งผ้าทั้งอัดกาวทั้งตัดเย็บทั้งตะขอโอ้โหนะเบิ้ลเลยนะคะโอเคจบเรียบร้อยนะจบเรียบร้อยก็ตอนนี้เรามาอิงธรรมะนะธรรมะเนาะคุณสุพูดน้อยๆว่าอะไร <laughs> มันหลายเรื่องนะเดี๋ยวน้องมาเสียงดังไงน้องชายมาเดี๋ยวเสียงดังเขาไปเซเว่นอยู่ เดี๋ยวมาเสียงดังนะไปมอไซค์เซเว่น <laughs> เมื่อกี้ไปซื้อตำตำบัวมาเขาบอกแซ่บแซ่บ <laughs> อร่อยมาแล้วพูดถึงนะคะโอเคตอนนี้เราก็ มาอิงธรรมะนะคะวันนี้วันพระเนาะคุณสุก็ทำบุญเรียบร้อยหนึ่งร้อยบาทนะคะตามธรรมเนียมของคุณสุเลยนะพี่แดงก็ไปวัดเดี๋ยวไปวัดเสร็จแกก็กลับบ้านแย่บ้านน้องสาวนะคะ <laughs> ลมเย็นสบายใครมากาฬสินธุ์ก็เหมือนมาสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะน้องชายมาถึงก็บอกอุ้ยมันหนาวได้ขนาดนี้เลยเจ๊เจ๊ แปลว่ากรุงเทพไม่หนาวกรุงเทพไม่หนาว หนาวได้ขนาดนี้เลยเจ๊ก็ว่านะก็นอนกับเขาก็เป็นน้องเราก็ให้นอนใกล้ๆกับคุณสุเนี่ยเขาคุยนะคะคุย คุยถึงอดีตคุยถึงคุณแม่เมื่อเช้าเขาก็ไปเอาคุณสุก็เอาธูปกับเทียนแล้วก็ให้เขาไปซื้อพวงมาลัยไปไหว้เตี่ยแล้วก็แม่แล้วก็ <laughs> ไปที่วัดใต้นะคะกระโดกใหญ่นั่นเขาก็ไปไหว้แม่ตามธรรมเนียมก็ต้องทำอย่างนั้นถ้ามาก็ไปไหว้ไปไหว้กระดูกแม่นะจะรู้หรือไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งแต่จิตสำนึกเรานะคะจิตสำนึกเราถึงท่านจะตายไปแล้วความกตัญญูก็ต้องมีนะการเคารพก็ต้องมีนะคะเขาเรียกว่าบุตรนะบุตรนะคะการแสดงออกถึงความกตัญญูบ่งบอกถึงบุคคลนั้นเป็นคนดีนะคะบุคคลนั้นคนดีนะคะไม่จำเป็นต้องมีเกียรตินิยมไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้าและไม่จำเป็นต้องอยู่บ้านหลังใหญ่หลังโตนะคะถ้าลูกคนไหนอยู่บ้านหลังใหญ่แล้วก็รวยแล้วก็โอ้โหนะมีตำแหน่งสูงแค่ไหนถ้าเขาไม่มีความกตัญญูหรือว่าการกตัญญูกับบุคคลที่มีพระคุณมันคือไม่จำเป็นต้อง เป็นพ่อแม่นะคะ เป็นพี่น้องเป็นใครก็ได้ที่มีบุญคุณบุคคลไหนที่มีความความกตัญญูกตเวทีบุคคลนั้น การันตีนะคะเป็นใบการันตีบัตรเลยว่าบุคคลนั้นเป็นคนดีนะคะเป็นคนดีเลยนะคะ <laughs> ถ้าเราอยากดูคนว่าคนไหนเป็นคนดีนะคะ ไม่ต้องไปสืบเสาะค่ะดูว่าเขากตัญญูก็จบแล้วนะคะนะจบแล้วนะน้องชายก็ถือว่าเขาถึงเขาต้นต้นเขาอาจจะไม่ดีไปปลายเขาก็ดีตอนนี้เขาก็เป็นคนดีนะคะรักภรรยานะคะแล้วก็มีความกตัญญูต่อเจ้เขาบอกว่าเจ้เลี้ยงหมาเจ้เหมือนแม่คนหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็กราบเท้าคุณสุเมื่อปีใหม่สงกรานต์อะไรอย่างงี้นะคะนะเขาก็เคารพเราถึงเราเป็นเจ้แต่เราเลี้ยงเขาอะไรเงี้ยเขาก็ระลึกถึงบุญคุณอันนี้คือบ่งบอกเขาเป็นคนดีนะคะแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่มีน้องคุณสุก็ดีทุกคนนะคะอย่างอย่างต้อยหรือว่าคนขับรถไกลแลบกำลังจะมาเหมือนกันนะ <laughs> เขาก็ดีเขาเคารพเราเจอที่ไหนหวัดดีที่นั่นเจอในห้องน้ำก็หวัดดีห้องน้ำนะเจ้หวัดดีนะคะเจอที่ไหนวันหนึ่งเจอสามรอบก็หวัดดีสามรอบอันนี้คือการเคารพกันนอบน้อมของน้องนะคะนะโอเค <laughs> ก็เหมือนสวัสดีพี่มุกเงี้ยอย่างพี่แดงเขาไปไหนมาคุณสุก็หวัดดีนะคะอย่างพี่มุกเนี่ยเขามาบ้านคุณสุมาอัดพระเขาสวัสดีทุกครั้งขากลับก็หวัดดีนะคะคือการเคารพแสดงออกว่าเขาคือพี่เราคือเจ้เราว่างั้นเถอะนะคะอ่าในวันนี้คุณสุจะพูดนะคะพูดในเรื่องนินทานะคะนินทากาเลนะคะการนินทาเนี่ยเป็นกรรมอย่างหนึ่งเป็นกรรมทางวาจาเป็นทางกรรมกรรมทางวจีกรรมเลยนะคะการนินทาบุคคลอื่นจะจริงหรือไม่จริงก็ช่างนะคะถ้ามีคนมานินทาเราให้เราฟังนะคะเชื่อเหอะค่ะว่าคนนั้นเขาต้องเอาเราไปนินทาเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าเขานินทาคนอื่นให้เราฟังเรื่องของเราเขาก็ต้องนินทาเพราะว่าเขานินทาเรื่องคนอื่นได้เขาก็ต้องนินทาเรื่องเราได้ถ้างั้นถ้าเราเจอคนแบบนี้นะคะเราไม่ต้องเล่าอะไรเขาฟังเงียบแล้วก็ฟังอย่างเดียวจบเงียบแล้วก็ฟังอย่างเดียวจบนะคะคบห่างๆนะคะคนไหนที่นินทาบุคคลอื่นนะคะเขานินทาได้แต่เราฟังแล้วอย่าไปเชื่อนะคะแล้วใจเราก็อยากกระเพื่อมตามแล้วคนนั้นว่าให้เจ้คนนี้ว่าให้เจ้นะคนนู้นว่าให้คุณสุนะก็อย่าไปสนใจมากระทบปุ๊บรู้แล้วจบนะคะไม่ต้องไปปรุงแต่งตามแล้วก็ไม่ต้องไปมันจะเป็นกรรมใหม่ของเราถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องจริงแต่ถ้าเราไปนินทาโต้ตอบกับเขานะคะนะเรากับเขาเท่าๆกัน เสมอกันเลยค่ะนะคะสิ้นเสมอกันนะคะนินทาเก่งเหมือนกันเลยอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนไปวัดกลับมานินทา <laughs> นินทาแม้กระทั่งพระแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรนินทาก็นินทาพระที่ไปมาแล้วไม่ออกเณรก็ว่าไปนะคะถ้าเราได้ยินคนนินทาเฉยนะคะอุเบกขาเยอะรักษาจิตเราไว้นะคะถ้างั้นกรรมใหม่เราจะเกิดกับเขาทันทีนะคะอันนั้นคือเรื่องของเขาเขาจะเป็นยังไงเรื่องของเขานะถึงจะเป็นญาติพี่น้องก็ตามเราไม่ต้องไปสนใจนะคะเรารักษาจิตเราไว้หน้าที่ของเราก็คือรักษาจิตเรานะคะรักษาจิตเราไว้ให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมให้อยู่ในกรอบ นะในในในธรรมในศีลแค่นั้นเองถ้าอย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจนะคะคุณสุก็พยายามมาใครเพราะว่าเราอยู่ในโลกของมนุษย์หรืออยู่กับมนุษย์เนี่ยมนุษย์มันหลากหลายพอหลากหลายปุ๊บเราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นว่าเธอจะเป็นนินทาคนนี้นะแล้วเธออย่ามานินทาให้ฉันฟังนะเธอเธออย่ามาเล่าเรื่องนู้นนั่นนี่ให้ฟังนะเราห้ามเขาบ่ได้นะคะถ้าห้ามไม่ได้ทำไงเราแค่รักษาจิตเราเนาะคนอื่นเป็นยังไงก็ช่างเขานะคะการนินทากาเลเนี่ยนะคะพระพุทธเจ้าตรัสเลยเลยว่าอยู่ในในข้อมุสา <laughs> ในข้อมุสาคือการพูดส่อเสียดการนินทามันอยู่ในด้วยกันนะคะนะนะก็คือการสร้างกรรมข้อหนึ่งคือวจีกรรมนั่นเองนะกรรมเกิดสามทางอยู่แล้วใช่ไหมคะนะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใช่ไหมคะกายกรรมก็คือเอากายไปเบียดเบียนเขาไปกายไปทำร้ายเขาไม่ว่าทำร้ายสัตว์หรือปลาหรืออะไรก็ช่างนะคะแล้วก็วจีกรรมคือคำพูดนะส่อเสียดนินทาอาลีอะไรพวกนี้อยู่ในข้อนี้หมดเลยนะคะแล้วก็มโนกรรมก็คือความคิดปรุงแต่งหรือว่าคิดในใจเกลียดในใจแล้วก็นะผูกอาฆาตแค้นในใจอันนี้เป็นกรรมเกิดสามทางถ้า เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือรักษาจิตเรานะคะให้อยู่ในในศีลในธรรมแล้วก็อย่างอื่นไม่มีหน้าที่นะคะอย่างอื่นไม่มีจริงๆนะคะอย่าไปเสียเวลากับสิ่งที่ไร้สาระนะคะนะโอเคดังนั้นก็ธรรมรักษาเนาะคุณสุก็จบลงแค่นี้แล้วกันใครต้องการสินค้าที่ถูกๆวันนี้สุดลดแล้วนะคะสามวันเต็มๆนะคะพรุ่งนี้หรือนี้อีกวันนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ
สวัสดี
สวัสดีครับ